มาแล้วเด้อพี่น้อง ท่วงทำนองเพลงบ้าน
เชิญ
เอาอีกแล้วนะคะคุณศาสตร์ คุณไม่มีต่อมความกลัวบ้างเลยหรือไงอะคราวที่แล้ว คุณก็ยกพวกไปขู่เขาคราวนี้คุณก็เอาตำรวจไปจับเขาอีกอะ คุณจะสร้างความแค้นให้กันไปถึงไหนไม่เอาแล้วนะคะไม่เอาแล้วไม่ต้องสร้างศัตรูแล้วอะ
ฉันไม่ยอมให้มันทำลายฉันฝ่ายเดียวหรอกนะ ถ้ายอม เราก็ต้องยอมไปตลอด คนอย่างฉันน่ะ ต้องไม่แพ้ และไม่เคยยอมแพ้
แต่ คุณต้องรักตัวกลัวตายด้วยสิคะ
ฉันไม่เป็นอะไรหรอกนะ คนดีอะผีคุ้ม อย่างน้อย ก็ผีในวันวิจักรนี่แหละ
ถ้าแกทำตัวไม่น่ารัก ฉันก็ไม่อยากจะคุ้มครองนะเว้ย
คุณศาสตร์คะ แต่นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะคะ ตั้งแต่เพลงรู้จักคุณมา คุณทำแต่เรื่องเสี่ยงๆให้คนอื่นเขาต้องเป็นห่วงได้ไม่เว้นแต่ละวันน่ะแล้วอย่างนี้เพลงจะอยู่ห่างคุณได้ยังไงล่ะคะ
ก็ไม่ต้องไปไหนสิครับ อยู่ข้างๆผมแบบนี้นี่แหละ
คนเขาเป็นห่วงอ่ะ ยังมาแกล้งกันอีกนะคะ
อยากจะขอเพียงอยากจะขอแค่นิ้วก้อยเธอ อย่าทำเกินมาเกี่ยวกันไว้แค่นิ้วก้อยเอง
ป้อง
อ้าว
คุณปู่คะ อารมณ์ไหนคะเนี่ย
ก็อารมณ์ดีดียังไงเล่าเมื่อเห็นหนูเนี่ยนะเริ่มจะรักเจ้าศาสตร์ขึ้นมาบ้างแล้วละสิกิ้ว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 
เปล่านะเพลงไม่ได้รักคุณศาสตร์สักหน่อย
เหรอ ถ้าไม่ได้รัก แล้วอมยิ้มทำไมล่ะจ๊ะ เรานี่ปากแข็งใจอ่อนนะเนี่ย
คุณปู่
ตั้งแน่ ชัดเลยคุยกับใครน่ะจับได้ขนาดกระเขาแล้วคุยกับใครเพลงพินคุยกับใคร
เคลียร์กันเองแล้วกันนะปูไปก่อนละ
อะไรกัน บอกมาเลยบอกมาว่าคุยกับใครบอกมาดิ
ไม่มีค่ะ เพลงไม่ได้คุยกับใครจริงๆ
บอเสีย ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อถ้าไม่บอกนะขโมยแว่นทิ้งอีกนะ นา เพลงพินบอกพี่หน่อยนะ
เพลงบอกแล้วไงว่าเพลงไม่ได้พูดคนเดียวอะคือเพลงซ้อมไว้พูดบนเวทีโปงลาง
ไม่เชื่อไม่เชื่อเด็ดขาดเลย
ใช่
บอกตรงกันดีกว่าว่าเมื่อกี้คุยกับผีใช่ไหม บอกความจริงมาด้วยนี่
บอกมาเถอะครับ
ผี
ใช่ผี
บ้าแล้วใครจะอยากไปคุยกับผีอ่ะ
เอ้า พี่เนี่ยอยากคุยกับผีพี่อยากสปีกด้วย
เออ นานะคุณเพลงครับขอร้องเถอะครับทำยังไงก็ได้พี่สองคนเจอผีที่วันวิจักรหน่อยนะครับอยากเห็นมากๆเลย
ใช่แรกๆจะไม่คุ้นเคยนะพอเจอนานๆไปเดี๋ยวก็สนิทกันเองพอสนิทปุ๊บพี่จะได้ขอหวยเลยจะได้รู้ว่าหวยงวดนี้มันออกอะไร เออผีครับผีครับบอกหน่อยครับหวยออกอะไรครับออกอะไรครับ
ออกอะไรไม่รู้หรอกนะ แต่ที่รู้อ่ะ แกสองคนได้ออกจากงานแน่
ใช่เลยออกงานตกงานไม่มีงานทำต้องไปนอนเป็นหมาข้างถนน เออโอ้โหเออ คุณศาสตร์ครับคุณมายังไงไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยครับเนี่ย
นี่ว่างกันมากใช่ไหม ไปไหนก็ไปปะ
ครับผม
มีงานอะไรก็ไปทำ
ครับผมเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วให้ไปคุมหน้าประตูอู้งานตลอดเลยแกเนี่ยฮะต้องมาตามกันอยู่เรื่อยเลยนะ
คุณศาสตร์ ตามเพลงมาถึงนี่ มีอะไรจะใช้เพลงหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช้ให้ไป ไปดูหนังเป็นเพื่อนหน่อย พอดีวันนี้ฉันว่าง
แต่เออคือเพลง เพลงมีงานต้องทำอะค่ะ
ไม่ต้อง ฉันให้คนทำงานแทนเธอแล้ว เพราะฉะนั้น วันนี้เธอก็ว่างด้วยเหมือนกัน ก็คงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องปฏิเสธฉันแล้วนะ ตามฉันมา เชื่อไหมว่าฉันไม่เคยดูหนังกับผู้หญิงคนไหนสองต่อสองเลยนะ
โอ้พ่อเจ้าแม่เจ้าเป็นไปไม่ได้
ฉันพูดจริงๆนะเพลงพิณ เธอคือคนแรก แล้วก็อยากให้เป็นคนสุดท้ายด้วย
เพลง ไม่อยากให้คุณมองเพลงด้วยสายตาแบบนี้ หรือ พูดด้วยน้ำเสียงแบบนี้ มันเหมือนกับว่า เราเป็นแฟนกันจริงๆ เอ้ย ทั้งนั้นที่ จริงๆมันไม่ใช่สักหน่อยอะ
เฮ้ย ทำไมเธอต้องคอยพูดย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าเราไม่ใช่แฟนกันจริงๆอ่ะ ฉันก็แค่เล่นให้มันสมบทบาท และที่สำคัญนะ ฉันก็จำได้ขึ้นใจ ไม่ต้องมาพูดอ่ะ
ก็ เผื่อ คุณลืมไง เราอะไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆเราแค่หลอกคนอื่นแล้วเรื่องทั้งหมดอะมันก็เป็นแผนที่คุณกุขึ้นมาทั้งหมดเลยอะ
เฮ้ย อะไรกันวะ
คุณศาสตร์ยังรักคุณมุกอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะใช่ไหมคะช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยจบแล้ว จบแล้วตอนนี้ผมชอบเพลงแล้วอ่ะ เพราะพี่กับเพลงพิณเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกันเลย
มีเรี่ยวมีแรงเข้มแข็งทั้งกายใจ ยืนสู้อยู่ไว้ถึงอะไรสิเปลี่ยนแปลงปีเก่าปีใหม่ก็ขอให้ใจมีแหงฝ่าคลื่นลมแรงนำ